สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับช่องละออชีวิตบ้านๆคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้อง <coughs> พี่น้องจ๋ามาเบิ่งเด้อบัดนี้ ยายละออนะเฮาคูข้าวคั่วหมด ก็ต้องมาคั่วข้าวคั่วเด้นี่ เนี่ย มาชมเด้อพี่น้อง มาซอยตำนะเด้อพี่น้องเด้อมาซอยตำข้าวคั่วนะเด้อ เฮาก็เอาข้าวสารเนาะมาคั่วคั่วไฟอ่อนๆคั่วไปเรื่อยๆคั่วให้หอม ถ้าเฮามีคั่วบ่อยมันก็สิไหม้เนาะพี่น้องมันก็ดำเนาะ <coughs> เฮาก็ต้องคนอยู่ตลอดนี่ คนจนมันเหลืองจนมัน กะว่ามันเหลืองมันพอดีนั่นแหละพี่น้องจังหยุด คั่วไปเรื่อยๆ เพราะว่า ยายอ่อนน่ะมีซื้อกินเนาะพี่น้องมีแต่คั่วเอาเองตำเอาเองเนาะมีว่าพริกมีว่าข้าวคั่วเนาะ นี่แหละ ข้าวคั่วเนาะคั่วได้แบบนี้อยู่แต่ว่าพริกเนาะคั่วไม่ได้เด้พี่น้องแบบนี้นะ จามไอทันทีเลยเด้ เนี่ย คั่วไปเรื่อยๆคั่วไปเรื่อยๆไฟเราอ่อนๆคั่วไปเรื่อยๆ มันก็จะหอมเฮาคั่วเองนะมันหอมนะพี่น้องเนาะคั่วแล้วก็ตำเองถึงมันสิซ่าเนี่ยกะ มันก็หอมมันก็แซ่บเนาะ <coughs> ซื้อเพิ่นก็คั่วอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นปั่นนะแม่พี่น้องเพิ่นปั่นเอา เพิ่นเอ็ดขายนะเพิ่นก็ปั่น คั่วไปจนสุก จนเหลืองจนหอม มาตำได้เป็นเนี่ย ตำตำตำ <coughs> นั่งตำ ตำไปเรื่อยๆ ธรรมดาเนี่ยยายอ๋อด้ามเสียมพุ่นได้พี่น้องตำมันนักๆมันก็สิตำเละ แหลกเร็วเนาะ ปวดแขนนะนี่ นั่นปีนข้างแล้วนะ ทำยากเด้นะ